สวัสดีครับวันนี้พา เอฟ ซี มาชม การทำเกษตรผสมผสานนะครับปลูกทุกอย่าง ปลูกทุกอย่างเลี้ยงทุกอย่างทำทุกอย่างนะครับที่เราทำได้ สิ่งใดที่เราทำได้ให้เราทำไปเถิดนะครับที่เราชอบ ขิงข่าเกษตรแดงใหญ่ ก็ปลูกไว้นะครับ ปลูกไปเรื่อยนะครับก็ถือว่าเป็นการ พึ่งตัวเองอีกแบบหนึ่ง อย่าไปคิดว่าปลูกไม่ได้ครับต้อง เราต้องทำได้นะครับ เริ่มแรกก็ห่มดินคลุมดินมีฟางแห้งมีขี้งัวขี้ควาย อะไรก็มาห่มมาคลุมไว้ก่อนได้นะ แล้วค่อยๆปลูกไป ปลูกมะม่วงจากเมล็ดก็ได้ขิงข่าตะไคร้ พืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับก็หาขอเมล็ดจาก ญาติพี่น้องมาก็ได้ นะครับทุกคนทำได้ไม่ยาก นะครับสามารถปลูกได้เลยครับนี่ต้นตะขบ ต้นตะขบต้นไม้ พื้นที่ต่างๆ ก็สามารถ ห่มดินแล้วก็ปลูกไว้ได้เลยครับต้นกล้วย สารพัดเลยครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม